ครับผมคลิปนี้เจอกันอีกแล้วครับผมเนาะคลิปนี้เราจะมาพูดเรื่องเอ่อสถาบันทางการเมืองครับผมเนาะสถาบันการทางการเมืองคืออะไรครับผมเนาะคลิปเมื่อกี้เอ่อที่กรอบมาเอ่อเมื่อกี้ก็ในรูปแบบของเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญก็พูดอ่าเข้าไปในรูปแบบของ อ่าเจ้าหน้าที่และก็ทางสถาบันการเมืองในรูปแบบของอ่ามีบทบาทอะไรบ้างมีอะไรยังไงบ้าง อ่ามันเป็นยังไงบ้างกลไกกลเกมในรูปแบบนี้รูปแบบนั้นครับผมเนาะนี่คือตัวผู้เล่น เรื่องของสถาบันการเมืองยังไม่มีแค่ตัวผู้เล่นแต่รูปแบบของแนวทางหรือว่ารูปแบบสิ่งต่างๆการปฏิรูปการปฏิบัติและก็กลไกของมันครับผมเนาะนี่เราจะมาดูในรูปแบบของสถาบันการเมืองครับผมเนาะสถาบันการเมืองคืออะไรครับผมเนาะมีนักวิชาการให้ความหมายในรูปแบบนี้อ่าหมายถึงคล้ายๆคลึงกันว่าในรูปแบบสำหรับมีสถาบันทางการเมืองเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้ว ทำให้มันเปลี่ยนแปลงไปโดยที่หลักความคิด ครับผมเนาะหลักความคิด หลักความคิดและแปลออกมาเป็นยตินิติรัฐครับผมเนาะแล้วก็เป็นลงลงลายลักษณ์อักษรและบันทึกลงมาครับผมเนาะให้เป็นกลไกในรูปแบบนี้คือรูปแบบของการปกครองครับผมเนาะเป็นการที่ให้ บุคคลต่างๆครับผมเนาะ เป็น เข้าไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและถกเถียงกันหาเหตุผลครับผมเนาะนี่คือสถาบันทางการเมือง อ่าไม่ใช่ว่าคุณจะเป็นนายกไม่ใช่ว่าคุณจะตำแหน่งอะไรใดๆแต่ได้มาในรูปแบบใดๆบ้างนั่นคือเราจะไปดูเจ้าหน้าที่หรือว่าตำแหน่งกันครับผมเนาะสถาบันทางการเมืองก็เป็นในรูปแบบนี้ครับผมเนาะดังนั้นแล้ว สิ่งต่างๆที่เป็นสถาบันทางการเมืองครับผมเนาะก็คือรูปแบบของกลไกที่จะทำให้เป็นการที่จะมีศักยภาพเดินเกมไปให้พัฒนาประเทศครับผมเนาะเป็นกลไกหนึ่งครับผมเนาะแต่กลไกนั้นจะมีตัวผู้เล่นยังไงบ้างครับผมเนาะเราก็เข้ามาดูเราเราจะไปดูไปตามติดตามอีกครับผมเนาะว่าตัวผู้เล่นหรือว่าตำแหน่งหรือว่าหน้าที่บทบาทนั้นของใครบ้างจะมียังไงบ้างสถาบันทางการเมืองนี่ก็สำคัญเป็นที่หนึ่งก็เหมือนกันครับผมเนาะเป็นที่หนึ่งที่สองจะย้อนกลับมาก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาครับผมเนาะจะอยู่ในในรูปแบบ การเปลี่ยนแปลงยังไงก็ได้ครับผมเนาะก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับผมเนาะ ครับผมดังนั้นแล้วในรูปแบบนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเนาะใครที่จะสร้างในรูปแบบของเอ่อเราแรงจูงใจจะสร้างให้ความเกลียดชังหรือว่าจะสร้างให้เป็นความคิดเปลี่ยนแปลงมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับใครครับผมเนาะมันเกี่ยวกับรูปแบบของคนเราที่จะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ครับผมเนาะให้เป็นสถาบันอันเปลี่ยนแปลงครับผมเนาะความเชื่อ ความศรัทธา ครับผมเนาะอาจจะมาเปลี่ยนแปลงทางสถาบันทางการเมืองก็ได้ครับผมเนาะ เป็นเป็นหลายอย่างครับผมเนาะกลุ่มที่จะเปลี่ยนแปลงครับผมเนาะคนที่เก่งคนที่เก่งที่สุดอ่าตัดสินใจโดยคำพูดหรือโต้วาทีครับผมเนาะโต้วาทีเก่งคำพูดอาจจะไม่รอดหรือว่าอาจจะเป็นยังไงอื่นอาจจะเขาเรียกว่าแต่ก่อนก็เป็นแบบนี้ครับเนาะอาจจะใช้สันเตี้ยให้คนเก่งเป็นเจ้าหน้าที่มาตัดสินใจแทนคนนั้นคนนี้เข้าร่างคนนั้นคนนี้เปลี่ยนแปลงคนนั้นคนนี้มันไม่ใช่ครับผมเนาะอ่ามันก็เป็น มันก็เป็นโบราณมาแล้วครับผมเนาะการเปลี่ยนแปลงหลักการนั้นก็เป็นในรูปแบบของทางการเมืองสถาบันการเมืองที่เป็นโบราณมาแล้วอ่ามันเราไม่ได้ยึดติดครับเนาะเราไม่ดูในรูปแบบของอดีตครับเรามาดูในปัจจุบันครับผมเนาะ สถาบันทางเมืองนี่ก็สำคัญครับผมเนาะถ้าจะให้ในรูปแบบของคนที่เป็นที่หนึ่งหมายถึงถ้าระบอบประชาธิปไตยหมายถึงพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมาตัดสินทุกสิ่งทุกอย่างโดยคำพูด หรือว่าแทนคนนั้นคนนี้ไม่ได้ ครับผมเนาะจะให้เป็นคนเดียวยืนโต้วาทีทั่วทั้งหมดทั่วทั้งประเทศหรือว่าตัวแต่ระหว่างประเทศต่างประเทศนี่มันก็ไม่ได้ครับเนาะ มันไม่ได้ครับผมเนาะเป็นบุคลากรบุคคลครับผมเนาะเป็นคนที่มีจิตใจเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงความคิดได้อยู่ตลอดเวลาเปลี่ยนแปลงอารมณ์ได้ตลอดเวลา เปลี่ยนแปลง ทุกสิ่งทุกอย่างได้ตลอดเวลาความรู้ความรู้สึกอาจจะคิดไม่ได้คิดไม่ออกมันตัดสินใจไม่ได้มันตัดสินไม่ได้ ครับผมเนาะมันตัดสินไม่ได้ดังนั้นแล้วขนาดพระมหากษัตริย์ข้าระบอบประชาธิปไตยนี่คือรูปแบบของพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและก็นายกรัฐมนตรีรองลงมาครับผมเนาะและคณะรัฐมนตรีครับผมเนาะและกรรมาธิการครับผมเนาะและก็รูปแบบของหน่วยงานและก็รูปแบบของพระประชาชนครับเป็นข้าราชการครับผมแล้วก็ประชาชน ประชาชนในทุกหมู่เหล่าเท่าเทียมกันหมดไม่ใช่ไพร่ทาสครับผมเนาะก็ไม่ว่าสูงต่ำดำขาวไม่มีเงินหรือว่ามีศักดินาไม่มีใดๆทั้งสิ้นครับผมเนาะถ้าเลือกตั้งเข้าไปเลยแล้วก็เป็นรูปแบบของประชาธิปไตยครับผมเนาะก็ประชาชนเป็นที่หนึ่งครับผมเนาะก็ยกขึ้นมาวกวนไปเวียนมาในรูปแบบของการเลือกตั้งครับผมเนาะแต่รูปแบบไม่ได้เทียบเทียมในรูปแบบของพระมหากษัตริย์ครับผมเนาะสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่เกี่ยวกับนี้เลยครับเนาะ ถ้าจะสร้างขึ้นมาคนที่จะเป็นในรูปแบบของสถาบันทางการเมืองนี่ก็ดูคนเจมในรูปแบบเก่าๆก่อนๆคือในรูปแบบของ ไสยศาสตร์เวทมนต์ครับผมเนาะเก่งคาถาเก่งความรู้รู้ก่อนอ่ารู้ก่อนคืออะไรรู้ก่อนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่รูปแบบมันยังไม่มีกฎหมาย อ่าแทรกแซงคนนั้นทีคนนี้ทีรู้ก่อนอันนั้นคือรูปแบบของคนดีมันก็มีคนไม่ดีมันก็มี อ่าจะทำร้ายเขาก็ไม่ได้ครับผมเนาะเพราะว่าเขาอาจจะพูดถูกเขาพูดถูกแต่ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเขาเก่งไงอ่าเขาเก่งเขามีอะไรหลายๆอย่างเหมือนกับพระมหากษัตริย์เหมือนกับ ตำแหน่งอื่นๆครับผมเนาะแต่นี่เลยอ่าเรามาดูก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนั่นคือก่อนก่อนเก่าๆมาอันนี้ปัจจุบันครับผมนะสถาบันทางการเมืองก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งการเปลี่ยนแปลงอ่ายกระดับพระมหากษัตริย์ขึ้นมาแต่พระมหากษัตริย์ไม่ได้ตัดสินใจ แทนทุกเรื่องในรูปแบบของเรื่องส่วนตัว ละเมิดสิทธิไม่ได้ เสรีภาพของประชาชนละเมิดกลุ่มข้าราชการไม่ได้ขนาดองคมนตรีขนาดราชทายาทขนาดราชินีก็ละเมิดไม่ได้ครับผมเนาะเรื่องส่วนตัว ครับผมเนาะละเมิดครอบครัวสิทธิส่วนบุคคลครอบครัวมันมีกฎหมายอยู่แล้วครับผมเนาะรู้ว่าพระมหากษัตริย์อยู่เหนือกฎหมาย แต่พระมหากษัตริย์ไม่มีสิทธิ์ที่จะละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเรื่องส่วนตัวครับผมเนาะแต่เรื่องสาธารณะท่านละเมิดได้ ละเมิดได้ท่านจะเอายึดอำนาจจากใครก็ได้ แต่ว่ามาจากภาคประชาชนที่กลไกมันมีอยู่แล้วดังนั้นแล้วเกมการเมืองก็มีสองฝักสองฝ่ายนั่นคือรูปแบบของสสและสวก็นานมาแล้วครับผมเนาะที่วกไปวนมาผลประโยชน์ของภาคประชาชนที่เลือกตั้งเข้าไปในรูปแบบนี้สวสสกลไกเราจะพูดไปต่อไปในรูปแบบของกลไกสถาบันทางการเมืองครับเนาะแล้วก็พูดเรียกน้ำย่อยเขาเท่านั้นเองครับผมเนาะเรียกน้ำย่อยก็เป็นในรูปแบบนี้เองครับผมเนาะนะก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับผมเนาะนี่คือรูปแบบของหลักๆของสถาบันทางการเมืองครับความหมายครับผมเนาะคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมเนาะสวัสดีครับผม